สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ 10 มีนาคม 64 นะครับ เดือนมีนาคมนะ <laughs> โอ้เมื่อวานนี้เคลิ้มไปหน่อยนะ ซัดไปเดือนมิถุนาเลยนะโอ้อย่างไกลนะครับ โอเค ก็มาเริ่มต้นกันที่เซตนะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway up อยู่ในกรอบ 1,543 ถึง 1,561 นะครับ ตอนนี้เซตมี 2 เขียวขึ้นมานะครับ นั่นหมายความว่าอะไร มีโอกาสเด้งขึ้นไปที่ 1,561 อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค หุ้นที่เราจะมาดูกันตัวแรกนะครับ OR นะ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 28 บาท 50 สตางค์ถึง 29 บาท 75 ประมาณนี้ อยู่ประมาณนี้นะ คอเคลียร์อยู่แถวนี้แหละ 28 บาท 50 29 บาท 75 30 บาท ด็อกแดกด็อกแดกอยู่แถวนี้นะครับ ก็หมายความว่าเขายังเก็บไม่พอนะ เก็บยังไม่พอนะครับ หรือว่ารายย่อยยังขายของออกไม่หมดนะครับ วันที่ขายของออกหมดก็จะดึงขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ตัวถัดไป AOT สวยนะ เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 59 บาท 50 สตางค์ถึง 69 บาท 25 สตางค์ คนมีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ 65.25 ตัวถัดไป PTGC เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 65.75 นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 71.25 ตัวถัดไป KBANK นะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 136.5 นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 158 นะครับ ก็ระมัดระวังนะ ตอนนี้ HA เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ ตัวถัดไป SAWAD นะครับ บั้งไฟพญานาคเลยนะตัวนี้ <laughs> โอ้ สุดยอดนะ ขึ้นไปพวดพวดพวดเลยนะ จาก 62 นี่ตอนนี้อยู่ที่ 82 ขึ้นมา 20 กว่าบาทนะคนที่มีของก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ 81 นะ โดยมีแนวต้านอยู่ที่ 93 นะครับ ตัวถัดไป BDMS นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway อยู่ในกรอบ 20 บาท 20 สตางค์ถึง 22 บาทนะ คนที่มีของก็ถือต่อไปวาง stop loss ไว้ที่ 21 บาท 30 นะครับ ก็ลุ้นให้เขายืนเหนือ 22 บาทให้ได้แบบแข็งๆนะ ยืนได้ก็ไปต่อที่ 22 บาท 70 แล้วก็ 23 บาท 70 นะครับ ตัวถัดไป JKN สวยมากวันนี้สวยมากนะครับ ใครตามตอน ATC อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่าอะไร มันไปชนแนวต้านพอดีนะ 11 บาท 90 นะครับ 11บาท90 ถ้าสามารถผ่านไปได้อีกก็นี่เลย 13บาท50 16บาท30นะครับ ตอนนี้ก็วาง stop loss ไว้ที่9บาท70 สตางค์นะ ตัวถัดไป PTT นะครับ ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ อยู่ในกรอบ 39บาท50 สตางค์ถึง 42 บาทนะครับ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ 39บาท50 สตางค์ก็ลุ้นให้เขายืนเหนือ 42 บาทให้ได้นะครับ ถ้ายืนได้มีโอกาสไปต่อที่ 45 นะครับ ตัวถัดไป SCGP นะครับ หลุดเรียบร้อยนะ หางหลุดแนว EMA 75 แล้วดูไม่ค่อยดีนะครับ ดูไม่ค่อยดีนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าหลุดแบบนี้มีแนวรับอยู่ที่ 40 บาท 25 ตังค์นะ โดยแนวต้านอยู่ที่ 44 บาท 25 นะครับ ถ้าไม่อยากให้ลงไปที่ 40 บาท 25 ก็พยายามดันให้เขายืนเหนือ 44.25 ให้ได้นะครับ ตัวถัดไป EA นะ EA ก็เรียบร้อยนะครับ ที่บอกไปว่าห้ามหลุด 61.5 นะ ถ้าหลุด 61.5 มีโอกาสลงต่อนะครับ ก็มาตามนัด <laughs> โอ้นะ คนที่มีของก็นะ สู้ๆนะครับ อย่าให้มันหลุด EMA 75 อีกแท่งนะ ถ้าหลุดมานี่มีโอกาสเจอที่ 51.50 เลยนะครับ ก็พิจารณาขายทำกำไรนะ ถ้าซื้อตั้งแต่ 44 บาท 46 บาทนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ครบถ้วน 10 อันดับ most active นะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นะ วันคนที่ติดตามนะครับ อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะครับ วันที่ 13 ถึง 15 อยู่ที่เชียงใหม่ 21 ถึง 23 อุบลนะครับ 27 ถึง 29 ภูเก็ตนะครับ โอเค วันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ